มาครับวันนี้ผมจะปาปีป้าน้องมาปัดเมนูต้มลาบปลากั้งกันก่อนเลยครับปลากั้งแบบนี้เอามาต้มลาบบอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างล้ำแท้ๆนะครับหอมเหมาะขนาดเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะปาปีป้าน้องมาจัดเมนูต้มลาบปลากั้งกันก่อนเลยนะครับวันนั้นผมก็แกงแค้ไปแล้วนะครับนอกวันนี้มาจัดต้มลาบพองนะครับดีว่าปลากั้งนี่นะแม่ผมส่งมากิโลปลายครับหนักขนาดเลยส่งมาหนักขนาดนี้มันต้องจัดหลายๆเมนูมันก่อนครับเนาะไม่ว่าปลากั้งบ้านผมนี่นะหาเขียมขนาดเลยไอ้ไส้แบบนี้มากินนี่นะบอกเลยว่าหาอย่างหาแก้นขนาดเลยนะครับได้วัตถุดิบมันเรียบร้อยแล้วมาเก็บต้นหอมต่อกันก่อนเลยแบบนี้ผมก็ปลูกกินเองนะครับเนาะประหยัดดีปลูกแบบนี้มันงามกว่ากับงามของบางงามหลายนะครับเนาะปลูกกินเองแบบนี้มันประหยัดดีนะครับบอกเลยว่าถ้าปลูกผักปลูกไม้หลายๆอย่างนี่นะบอกเลยว่าประหยัดขนาดเลยนะครับนี่ผมยังบ่มีงบประมาณซื้อกล่องโฟมเจนะครับเนาะผมตั้งเป้านี่นะผมจะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่ผมซื้อแต่จีนอย่างเดียวนะครับเนาะผักไม้หลายๆอย่างนี่ผมจะปลูกกินเองหมดทุกอย่างเลยนะครับรอรับชมด้วยนะครับเวลาผมปลูกนี่นะตอนนี้ยังบ่มีงบประมาณต่อใดจะนั่งกับมาล้างผักล้างไม้กันก่อนเลยนะครับผักขะแยงด้วยนะครับมากินกับนะครับเนาะชื่อว่าต้มลาบนี่นะบางบ้านนี่นะอาจจะบ่ฮู้จักเลยนะครับบางนี่นะบ้านผมนี่นะจะย่างให้กินมันที่สุดเลยนะครับเนาะได้ปลาได้สัตว์อย่างมาได้น้อยๆนี่นะเขาจะมาต้มลาบนะครับบ่ต้มลาบกับแกงแค้นะครับแม่ผมเนี่ยจะชอบต้มลาบเพื่อเลยนะครับต้มลาบในต้มลาบอย่างน้อยๆนี่นะครับเนาะผักที่ผมกินสดนี่นะผมจะล้างทำความสะอาดสักสองสามน้ำให้มันดีๆเลยนะครับก็ได้ปลากั้งมาเรียบร้อยแล้วมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับนี่นะมีแต่ไส้งามๆไส้พอดีกินทั้งนั้นเลยเรียกว่าไส้นี่นะหากินยากขนาดเลยครับสมัยนี้กินไส้นี่นะต้องล้อมื้นนะครับเนาะได้ปลากั้งมาเรียบร้อยแล้วมาตอกเกล็ดกันก่อนเลยเกล็ดออกเรียบร้อยแล้วกลับมาล้างทำความสะอาดสักสองสามน้ำนะครับเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะล้างน้ำแป้งมันดับคาวด้วยนะครับเนาะไม่ว่าขึ้นจือว่าไปนะล้างแป้งมันนี่นะดับคาวได้ดีขนาดดับเมืองดับคาวได้ดีแต่ๆเลยนะครับน้ำก็เริ่มเดือดเรียบร้อยใส่มะเขือน้ำรองลงไปกันก่อนตามด้วยปลากั้งปลาห้าลงไปอีกน้อยนึงนะครับเนาะหลังจากนั้นก็มาตำน้ำพริกลาบกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรอย่างมาใจข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดงเรามาแคนพริกจีพริกขั้วนะครับเนาะไข่นั่นนะครับน้ำพริกลาบสูตรผมนั่นก็มาพกมาใจหม้อแกงของเขากันก่อนเลยนะครับเขือที่เขาต้มตะกี้ก็เริ่มร่วนเริ่มเละแล้วนะครับเนาะมาซอยต้นหอมผักไผ่ไปล้อเลยไผ่นี่นะจะขาดมาได้เหมือนกันนะครับหลังจากปลากั้งสุกเรียบร้อยแล้วมาขุดมาเคาะเอาแต่จีนมันนะครับเนาะก้างใหญ่ๆแบบนี้ห้องกับเอานะครับไม่ถึงบ่เอาก้างใหญ่ๆแบบนี้มันก็ครับเวลาเขาลาบนี่นะมันจะเสียอรรถรสในการกินนะครับเนาะหลังจากเขาขูดเอาเคาะเอาจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลาบกันต่อเลยนะครับเนาะมันแล้วๆนะครับเนาะเผื่อมันจะมีก้างหลงหลำมาอย่างน้อยนึงนะครับตอนที่ผมลาบนี่นะผมจะใส่มะเขือลงไปต้วยนะครับเขือขาวตึงมะเขือแจ้ต้วยจะใส่มะเขือแจ้ลงไปสักสองสามแกนนะครับนอกจากไปใส่หลายเดี๋ยวมันจะฮื้อมันจะขมลาบไปสักกำนะครับได้ตีเรียบร้อยแล้วเปิดไฟตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปลาบที่เขาตามตะกี้ลงไปพัดให้มันหอมๆประมาณนี้กันก่อนเลยนะครับหลังจากน้ำพริกลาบของเขาเริ่มหอมเรียบร้อยแล้วมาใส่บักกั้งลงไปเลยนะครับจากนั้นก็พัดให้มันเข้ากันประมาณนี้เลยเป่าลงไปอย่างน้อยนึงนะครับนอกบ้านผมห้องต้มลาบแบบนี้อย่างหม้ออย่างลำเลยหลังจากนั้นก็มาปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนนะครับว่ามีหยับใจเกลือชูรสรสดีสามสหายของห้องเหมือนเดิมนี่คือข้าวคั่วนะครับนอกย่อข้าวคั่วลงไปอย่างน้อยนึงนะครับหลังจากก้นไปก้นมาเรียบร้อยแล้วลาบของเขาก็แค่ได้ตีเรียบร้อยแล้วมาใส่ต้นหอมผักไผ่ลงไปเลยหลังจากใส่ต้นหอมผักไผ่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็ก้นใส่ก้นขวานอย่างน้อยนึงต้มลาบปลากั้งก็ประมาณนี้นะครับอย่างหม้ออย่างล้ำอย่างหอมกับประมาณพี่น้องล้อไปยังไปแปลงฮอเดอร์เมนูต้มลาบปีนาบอกเลยว่าอย่างเด็ดอย่างล้ำบางบ้านก็ห้องน้ำพริกป่าแต่บ้านผมห้องต้มลาบนะครับลาบสำหรับตัวผมมีนะผักกับมันต้องนั่งๆแบบนี้ถึงมันจะหม้อถึงมันจะล้ำหรือจะกินผักกับโอ้โหเหมือนกันนะครับเนาะเรียกว่าผักกับวันนี้นะเต็มสโต๊ก <laughs> มีหลายๆอย่างเลยนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆกำใหญ่ๆกุ้ยเข้าไปแบบนี้บอกเลยว่าอย่างหม้ออย่างคือถ้ามีโอกาสพ่อแม่พี่น้องเราไปยังไปแปลงฮอเดอร์ครับมามีปลากั้งใจปลากิมก็ได้ คือปลาอย่างมันก็ครับปลาช่อนนะครับเนาะปลาช่อนใจปลาดุกก็ได้นะครับเนาะปลานิลได้หมดนะครับมันอยู่ที่คนชอบคนมากของแต่ละคนตัวปลากั้งไม่ย่างแบบนี้มันจะหวานดีนะครับลาบแบบนี้นี่นะมันจะเป็นปลาภูเขานะครับในห้อยในห้องในปลาลึกๆนะครับเนาะน้ำเย็นๆแบบนี้มันจะมีปลากั้งนักขนาดลักษณะของปลากั้งนี่นะมันก็บ่ใหญ่เหมือนปลากีปลาช่อนนะครับปลากั้งตีมันใหญ่สุดนี่นะก็ประมาณด้ามผ้านะครับเนาะแค่นั้นนะครับปลากั้งนี่นะของปลากั้งนี่นะบอกเลยว่าอย่างหวานอย่างเหมาะอย่างล้ำครับเวลามาแกงแค่ก็ดีต้มลาบแบบนี้ก็เหมาะ